ผมว่าใช่ว่ะ เอาจริงๆนะจากที่ผมคิดเลย <laughs> กูจะเกรียนตัวข้างหน้าทำไมตัวหลังมึงมารับกรรมแทนวะเนี่ย
หากคุณกำลังเบื่อไอดีตัวเองที่มียศน้อย
No.
ๆ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ในเซิร์ฟ PB อินโดนีเซียหรือเปล่าน่าจะใช่จำไม่ได้แล้วเอาเป็นว่า PB เซิร์ฟนี้เนี่ยชื่อมีชื่อว่า Point Blank Evolution นั่นเองนะครับเขาก็จะให้ตั้งชื่อนะ ผมจะตั้งเป็นอะไรดีเนี่ยชื่อไทยได้ไหมนะ ชื่อไทยได้ไหมเฮ้ยได้เฉยเฮ้ยเดี๋ยวมัน มันมัน มันเซิร์ฟต่างประเทศนะบอกไว้ก่อนสงสัยอาจจะเป็น ความผิดพลาด อาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะใครจะไปรู้ มีเช็คชื่อตัวละครด้วยเห็นไหม ตัวละครใช่อยู่ครับผม อ๋อแจกตัวละครสองตัวนี้ อุ้ยมีอะไรเนี่ยอันนี้ไอเทมในคลังผมนะเออ มาถึงก็มีแจกแบบนี้ด้วยอ่ะ อู้มีเกาะเกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมเซิร์ฟไทยเรามีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะเซิร์ฟนี้มี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คิดเอาว่ามันจะเป็นยังไงมันจะอึดขนาดไหนเนาะ โอเคมาดูปืนกันดีกว่าผมมั่นใจแล้วว่าคนส่วนใหญ่นะต้องดูปืนนะ อ่ะก็ดูดูกันไปนะผมอันนี้ก็ใช้ฉายาอาร์คใช้ฉายานะผมเอ๊ะทำไมอันนี้ไม่ใช้ฉายาวะผมงงอ๋ออันนี้ซื้อมาเป็นแคสนะครับ โอเคก็อย่างที่เรารู้กันดีเนาะ ไม่ว่าจะเซิร์ฟไทยเซิร์ฟนอกก็ น่าจะมีความคล้ายคลึงกัน ในหน้าที่นี้เราจะไม่พูดนะ รู้ๆกันอยู่โอเคก็ มีอาวุธต่างๆรู้สึกว่าจะไม่มีบาเลตในคลังนะ โอเคหน้ากาก ตัวละครโอ้โห เนี่ยก็บอกว่าภาพสวยขึ้น ผมก็ไม่รู้ว่าสวยยังไงนะแต่ ดูรวมๆมันก็ น่าจะเป็นตัวละครคมชัดขึ้นหรือเปล่าผมรู้สึกว่ามันคมชัดกว่าเซิร์ฟไทยอีกนะ โอเคก็อย่างที่เราเห็นก็ไม่มีอะไรมากมายนี่ก็เป็นไอเทม ต่างๆดูเอาว่ามีอะไรบ้าง ผมก็จะพยายามเลื่อนช้าๆอันนี้ก็หัวกระสุนเกาะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ มีเยอะแยะเลยอันนี้กล่องอะไรเนี่ยมีกล่อง Quick Change กาชา ที่เห็นในรูปคือมี ควงขาวด้วย เขาไม่รู้คืออะไร แต่ผมไม่เติมซื้อนะแมว อันนี้อะไรวะนะท่านผู้ชม อันนี้ก็สงสัยจะเป็น กล่องแบบซื้อทีเดียวแบบยังไงล่ะได้ทั้งเกาะได้ทั้งหัวกระสุนหรือเปล่าน่าจะใช่ โหนี่สงสัยจะเป็นเซตแล้วล่ะครับข้างแสงกันเราจะไปเปิดกันครับผมอันนี้คือกล่องอะไรวะ สุ่มใช่ไหม เราได้หน้ากากมานะครับอ่ะเปิดไปใส่ไป โคตรเท่เลยว่ะ พี่เซิร์ฟไทย เซิร์ฟไทยเราใช้ฉายานะแต่เซิร์ฟนอกเขาไม่ใช้นะครับ อืม ความแตกต่างนะ แต่ของเขาจะเป็นวันของของไทยเราจะเป็นถาวรก็รู้สึกว่าของไทยเราดีกว่าเนาะอันนี้ก็จงภูมิใจนะที่ เล่นเซิร์ฟไทยเป็นประจำ ยังไงล่ะอันนี้ rank เหรอกดได้เลยปะไม่ได้ด้วย อันนี้ก็กดไม่ได้เหรออันนี้กดได้อันนี้กดได้ คนอื่นก็จะเป็นเซิร์ฟ คนอื่นก็จะเป็นชื่อฝรั่งสังเกตได้เลยคนอื่นจะเป็นชื่อฝรั่งส่วนผมก็เป็นชื่อคนไทย <laughs> ผมว่ามัน bug นะไม่ต้องแบบยังไงอะสงสัยแล้วว่าเออเฮ้ยมันตั้งชื่อไทยได้ไงมันเซิร์ฟไทยหรือเปล่ามันเป็นเซิร์ฟต่างประเทศนะมันไม่ใช่เซิร์ฟเถื่อนแน่นอนมันเป็นเซิร์ฟถูกต้องเอ้าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย มาแล้วเริ่มแล้ว เอ้ามีคนหลุดปะน่ะ อืมสงสัยจะใช่ โอเคภาพกราฟิกในเกมก็ไม่ได้ต่างอะไรจากเซิร์ฟไทยนะเหมือนเดิม ไปเพื่อน เดี๋ยวเราจะตามชายหนุ่มคนนี้ไปนะ เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวตาย โอ้โหอ้วน อ้วน อ้วนเราตาย ไอผมเคยเล่นเซิร์ฟมาเลเซียนะก่อนที่เซิร์ฟนั้นจะปิดไปนี่ผมเจอแต่คนโหดๆมากเลยแบบ snipe แบบอย่างกระโปรงมองอ่ะ อันนี้เรื่องจริงนะครับ
Bomb has been planted.
อันนี้เซิร์ฟอินโดนีเซีย ก็มีคนเล่นเยอะนะ โอ้โห sniper ผมเห็นแล้วแต่ผมจะวิ่งเข้าประตูโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ
Mission fail.
สงสัยจะเป็นมือโปรแน่นอนเลยเนี่ย
All right, let's move out.
แต่รู้สึกว่าเซิร์ฟนี้เขาจะนิยมเล่นเลือดร้อยตัวอ้วนกันนะครับผมถ้าใครมาดูเนี่ยก็ไม่ต้องงงนะว่าเออเนี่ยมันมีตะไก่หรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะมีแต่ตัว มีแต่คนเล่นนิยมพวกตัวเลือดร้อยนะครับ เอาง่ายๆเลยก็คือเขาไม่ค่อยนิยมเติมกันอะ สับไวอะไรมีหมดนะเซิร์ฟนี้เหมือนเซิร์ฟไทยเป๊ะ เฮ้ยส่วนหมด โง่เลยกู <laughs> โง่เลยเมื่อกี้
Mission fail. Okay, let's go. Fire in the hole!
ขอไปดักก่อนนะดูก่อนเช็คก่อน เออโดนโดนเอ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอใส่ส่วนก่อนดิ
Headshot. Triple kill.
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เนี่ยผมสมัครใหม่เขาน่าจะ
Success. Okay, let's go.
จัดอยู่ในโหมดที่แบบว่าเจอแต่ผู้เล่นที่แบบยศน้อยๆด้วยกันนะเหมือนผู้เล่นมือมือใหม่อ่ะประมาณนั้นอ่ะอืม อันนี้ก็รีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ
Headshot.
headshot ไป เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ใครที่แบบเล่นร้อยลำสองมาแล้วแบบ ยังไงอะ มาเล่นเลือดร้อยมันก็จะงงๆหน่อยนะมันก็จะแบบเออเออหน่อยนะผมตอนนี้ก็เริ่มเออมากเลยตอนนี้ เมื่อกี้สไนมันไม่ตายวะ มาปาระเบิดดักไปก่อน โอ้โห ปาเล่นนะเนี่ย สงสัยจะเจอผู้เล่นมือใหม่นะ แต่เมื่อกี้ก็ มีผู้เล่น โหดๆเหมือนกัน
Bomb has been planted.
โอ้ยเอโดนวางไวมากครับ มาช่วยแล้วเพื่อน
Double kill.
ตายเพื่อนตายเออไปเร็วไปกู้เร็วๆไอ้ชิบหาย
Chain killer.
ยิงไงแล้วเนี่ยโหมัน คือมันเป็นอะไรที่แบบว่า ยิงกันง่ายนะยิงกันตายง่ายนะใครเห็นก่อนยิงได้ก่อนเลยเนี่ย
Bomb defused.
เพราะว่ามีแต่เลือดร้อย เซิร์ฟนอกเขานิยมเลือดร้อยอันนี้ผมรู้มาดี
Mission success.
เคยเคยเล่นหลายเซิร์ฟแล้ว
Let's go.
ดูเหมือนจะมีคนวิ่งมาหรือเปล่า มีครับผมตรงโน้น วิ่งไปตรงนู้นแล้วหรือเปล่าผมเห็นตรงประตูนะเมื่อกี้ โอ้ยมีคนวิ่งมีคนวิ่งอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
Double kill.
วิ่ ทำไมยิงอีกคนหนึ่งตายวะ เฮ้ยอีกคนหนึ่งไม่ใช่เข้าประตูไปแล้วแบบรอดหรอกเหรอ
Mission success.
หรือยิงทะลุหรือยังไง
Okay, let's go.
สงสัยแบบว่าผู้เล่นมือใหม่เขาจะให้จับมาเล่นห้องนี้นะไม่ให้แบบไปเล่นเซิร์ฟแบบธรรมดาก่อนอะ ผมว่าใช่วะ เอาจริงๆนะจากที่ผมคิดเลย <laughs> กูจะเกรียนตัวข้างหน้าทำไมตัวหลังมึงมารับกรรมแทนวะเนี่ย โอ้โหปาระเบิดกู โอ้โหปาระเบิดโง่ซะด้วย มีมีมีครับบนหัวผมมีนะ ผมรู้สึกได้ผมสัมผัสมันได้ เดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชม ว่าแล้วมันมีตัว มีคนวิ่งมาทางซ้ายนี่ก็น่าจะมี ฝั่งระยะไกลก่อนนะ
Bomb has been planted. Headshot.
headshot ไปเด้ อ๋อสงสัยวิ่งไปหมดแล้วเอ้าตายหมดแล้วเหรอ โอเคโอเคดีดีดี มีแต่ตัวเลือดร้อยมีแต่แบบ ยังไงอะ มีแต่คนไม่ใส่หน้ากากมันก็ทำให้ยิงง่ายอย่างนี้แหละ
Bomb defused.
แต่เซิร์ฟนอกเขาเขานิยมเล่นเลือดร้อยมากๆเลย
Mission success.
แค่ชื่อก็เฟี้ยวแล้วอ่ะเขาชื่อเขาชื่อแบบประเทศเขาหมดเลยเว้ยแต่คือกูชื่อไทยอ่ะกูชื่อต่างประเทศอ่ะ <laughs> แต่รู้สึกว่า เขาน่าจะมองเห็นเป็นสี่เหลี่ยมๆนะ ผมว่าน่าจะใช่นะแบบเป็นตัวสี่เหลี่ยมๆหรือไม่ก็อาจจะมองเห็นเป็นชื่อผมเลยก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้นะ โดน ทีมกูโดนหมดเลย เรียบร้อยโดนบอมไปเอ้ยโดนถังไป เป็นที่หนึ่งฝั่งเขา ผมรู้เลยว่าเขาไม่ธรรมดาแน่นอนอะ ดักดักร้อยบ้างก็ดีนะจริงๆอะ โอ้โห มือสไนกูมาเรื่องว่ะ เดี๋ยววางให้เพื่อนจัดเลย คุ้มกันให้เราด้วยนะ เฮ้ยจากไหนจากไหน
Bomb has been planted.
เฮ้ย โหนึกว่าไม่รอดแล้ว ลบก่อนหูสไนเขาแม่นว่ะ โอ้โห เป็นไงครับผม ไม่ธรรมดาใช่ไหมเออ นี่คนนี้ไม่มีสับไวผมเห็นเขาสับมีดมาแกะ เนี่ยไม่มีสับไวแน่นอนคนนี้ เหมือนมีคนใกล้ๆครับผม มีคน ยิงกระจก อ่าแล้วนายจะวิ่งตามเรามาทำไมนี่
Headshot.
Headshot หรือฟุกหรือเปล่าก็ไม่รู้เมื่อกี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโหปาระเบิดดักเลยเว้ย โอ้โห จัดไปเพื่อนเยี่ยมสวยอ้าวเพื่อนตายครับ เหลือหนึ่งหนึ่งครับตอนนี้ เสียว เสียวเขาขึ้นมา มีตัววิ่งขึ้นห้องกระจกครับ
Chain headshot.
วางก่อนนะ หัวห้องอยู่ไหนวะเนี่ย
Bomb has been planted.
รอครับผมตอนนี้ก็ทำได้แค่รอ มีคนวิ่งมาแล้ว เดี๋ยวรอเสียงกู้ดีกว่าไหม อื
Triple kill.
มอ้วนนี่เองผมก็นึกว่าแบบตัวร้อยสามสองเอ้ยไม่ใช่
Mission success.
มันจะพูดว่าร้อยสามสองมันก็ไม่ได้เพราะว่าเขาก็เล่นกันเลือดร้อยร้อยบ้างร้อยสิบร้อยยี่สิบอะไรเงี้ย ผมนึกว่าตัวผู้หญิงไง โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดยิง โอ เอ มาเลย คือเซิร์ฟอินโดนีเซียเอ้ยคือเซิร์ฟมาเลเซียที่ผมเล่นเนี่ย โอ เอ เนี่ยจะยิงยากมากเลยนะแล้วก็คิดก็ยิงยากมากเลยต้องใช้ฉายา คุมปืนเอาเลยอะครับคือแบบแยกคู่มันระยะไกลมันก็ยิงไม่ค่อยจะโดนนะแบบกระสุนบานมาก บานมากอะ ใจเย็น sniper sniper ตายแล้วเอ้ย จัดการหน่อยเพื่อนชิบหายแล้ว
Double kill.
โอ้โหเริ่มช็อต <laughs> โอ้โหเรียบร้อยเหลืองมาเลย เฮ้ยแต่ในทางกลับกันก็อาจจะเป็น ผู้หญิงก็ได้ เรียบร้อยครับตายแล้ว เพื่อนเรา อืมเราก็เก็บซากเพื่อนแบบนี้ อ่ะไปไปใครไปก่อนเลย snipe ไปก่อนไม่ได้มาเดี๋ยวคุ้มกันเอง ต้องคอยระวัง snipe เซิร์ฟนู้นก่อนเอ้ย snipe ฝั่งนู้นก่อนด้วย เพราะ snipe ฝั่งนู้นเนี่ยเขาแม่นนะ จริงถ้าเขามีซับไว้หน่อยนี่เผลอๆนี่เก็บบททีมยังได้เลยอะ โอ้โห โอ้โห ยิงมาเลย
Bomb has been planted.
รอรอรอ จะชนะแล้วอุ้ยสไนเรา ไม่ธรรมดาว่ะ เอา ชมนิดชมหน่อยตายเลย สงสัยเขินนะสงสัยเขิน อันนี้
Blue team win.
ออกไปยิงเลยอันนี้อันนี้รู้เลยว่ามาแล้ว โอเค สุดยอด สนุกดีนะก็ น่าจะประมาณนี้แหละลงแรงก็กดไม่ได้อะ หรือว่าแบบเขาปิดซีซั่นนี้ไว้อยู่หรือยังไงผมก็ไม่เข้าใจ นะครับผมก็สนุกดีนะผมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมหรือถ้าใครอยากจะมาลองเนี่ยผมก็ ทำวิธีทำไว้ให้แล้วนะต้นคลิปนะก็บอกอีกทีเผื่อใครงงไงว่าเอ้ยมันทำอะไรของมันว่าอะไรเงี้ยโอเคครับผมก็ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยนะผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูกันใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆอย่างรวดเร็วนะครับผมขอบคุณที่รับชมคลิปนี้มากๆเลยครับผม